บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ วัศศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานิอิลายอมิดดีน ร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะฟะกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีล อัลลอฮุมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮละวะอันตะตัจอะลุลฮะซนะอิลาชิตะซะฮละ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสบแด่บรรดาท่านพี่น้องผู้ร่วมรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่ผมเป็นผู้พูดและพี่น้องทุกท่านในฐานะที่เป็นผู้ฟัง ที่อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เราและท่านทั้งหลายนั้นมีชีวิตอยู่มีลมหายใจจนมาถึงและทุกๆวันนี้นะครับ นับเป็นเนียะมาตความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ <coughs> ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานให้แก่เราและท่านทั้งหลายนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในกระต๊อบนะครับ อยู่ที่โรงเรียนฮาฟิซอัลลุกะห์นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะมาทำนะครับเลยก็ ว่าจะมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ และหัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการทำดีต่อพ่อแม่นะครับ อันบิรุนวาลิดัยนะครับ ผมขอเริ่มด้วยกับอายะห์กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่งอายะห์นี้เนี่ยอยู่ในซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่36นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอ์บุดุลลอฮ์วะลาตุชริกุบิฮิชัยอะ สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตุชริกุบิฮิชัยอะและสู่เจ้าทั้งหลายก็อย่าได้ตั้งภาคีสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ และจงทำดีต่อพ่อแม่นะครับ การทำดีต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยได้เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ได้เลี้ยงดูเราตั้งแต่ที่เราเนี่ยอยู่ในครรภ์ของแม่นะครับ อยู่ในครรภ์ของมารดานะครับ ดังเช่นหะดีษหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่าอินนะอะฮะดะกุมยุจมะอุคัลกุฮุฟีบะตนิอุมมิอัรบะอีนะยอมันนุตฟะ ท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงบุคคลหนึ่งบุคคลใดใครก็ตามที่อยู่ในหมู่สุเจ้าทั้งหลายเนี่ย ได้ถูกรวมขึ้นในท้องของมารดาได้ถูกก่อขึ้นในท้องของมารดาอัรบะอีนะยอมันนุตฟะ เป็นน้ำอสุจิข้นๆ40วัน ซุมมะยะกูนุอะละกะตันมิสลาซาลิก และหลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นก้อนเลือดอีก40วัน ซุมมะยะกูนุมุดกะตันมิลลาซาลิก และหลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นก้อนเนื้ออีก40วัน ซุมมะยุรซะลุอิลัยฮิลมะลัก หลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งมะลักลงมา ฟะยังฟุคุฟีฮิรรูฮ์และหลังจากนั้นก็ให้มาลักเนี่ยเป่าวิญญาณเข้าไปในเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นตรงนี้ก็คือบุคคล ประชาชาติทั้งหมดที่อยู่บนโลกดุนยาใบนี้ วะยุมะรุบิอัรบะอิกะลิมาต ได้ถูกบัญชาถูกบันทึกด้วยกับ4ประการด้วยกัน หนึ่งก็คือริซกีฮิ ริสกีของเขาปัจจัยยังชีพของเขาวะอัจลีฮิและอาจันอายุขัยของเขา วะอามัลีฮิ และการงานของเขา วะชะกียุนเอาซะอีดและความทุกข์และความสุขนะครับ4ประการนี้นะครับ ที่ได้ถูกบัญชา ให้แก่เราในตอนที่เรายังอยู่ในท้องของมารดาก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้เองนะครับ และหลังจากที่เราเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้แล้วเนี่ย แม่ของเราเนี่ยก็ดูแลเราอย่างเต็มที่ ใส่ใจอย่างเต็มที่ มอบความรักให้แก่เราอย่างเต็มที่ จนกระทั่งเราเนี่ยได้โตขึ้น และพ่อแม่ก็ได้ส่งเราเรียนประถม เรียนมัธยม ส่งเรียนมหาลัย จนกระทั่งเราเนี่ยได้จบ และมีอาชีพดีๆมีเงินเดือนสูงๆมีเพื่อนดีๆแต่หลังจากที่เราเนี่ย มีอาชีพดีๆมีเงินเดือนสูงๆเรากลับไม่รู้จักพ่อแม่ เรากลับหมกมุ่น อยู่กับเรื่องของการเงิน หมกมุ่นอยู่กับการทำงานจนกระทั่งเราเนี่ย ไม่มีเวลาในการที่จะมาดูแลพ่อแม่ของเราเลย นี่ก็คือสภาพของคนในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าอิสลามเนี่ย อิสลามมันมีกรอบและมันมีขอบเขตที่อิสลามเนี่ยได้วางตั้ง ที่สวยงามนะครับ กรอบและขอบเขตที่สวยงามนะครับเพราะอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ครอบคลุมในทุกด้าน ครอบคลุมในทุกๆมิตินะครับนี่ก็คือศาสนาอิสลามนะครับ มีหะดีษหนึ่งนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาหาท่านนบีจาอะรจุลุนอิลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีชายคนหนึ่งนะครับมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกาละและได้กล่าวแก่ท่านนบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์ โอ้รอซูล ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันอะฮักกุนนาซีบิฮุสนีศอฮาบะตี ใครกันเล่าที่มีสิทธิ์ที่ฉันเนี่ยจะต้องดูแลเขามากที่สุด ท่านนบีก็ได้กล่าวว่ากาละอุมมุกะ แม่ของท่าน และหลังจากนั้นชายคนนี้ก็ได้ถามท่านนบีเป็นครั้งที่สองว่าซุมมะมัน หลังจากนั้นใครล่ะ ท่านนบีได้ตอบกลับอีกว่าซุมมะอุมมุกะ หลังจากนั้นก็คือแม่ของท่าน หลังจากนั้นชายคนนี้ได้ถามเป็นครั้งที่สามอีกว่าซุมมะมัน หลังจากนั้นใครล่ะ และท่านนบีได้กล่าวเป็นครั้งที่สามว่าซุมมะอุมมุกะ หลังจากนั้นก็คือแม่ของท่าน และชายคนนี้ก็ได้ถามเป็นครั้งที่สี่ว่าซุมมะมัน และหลังจากนั้นใครอีกล่ะ ท่านนบีได้กล่าวเป็นครั้งที่สี่ว่า ซุมมะอบูกะหลังจากนั้นก็คือพ่อของท่าน ก็คือท่านนบีเนี่ยให้ความสำคัญแก่แม่เป็นหลักนะครับท่านนบีได้กล่าวถึง3ครั้งนะครับเพราะว่าแม่เนี่ยเลี้ยงดูเราตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับแต่ครั้งที่สี่ท่านนบีได้กล่าวถึงพ่อนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ย เป็นบุคคลที่เลี้ยงดูแม่และลูก แต่พ่อเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเลี้ยงลูกเท่าไหร่ แต่แม่เนี่ยจะเป็นบุคคลที่เลี้ยงดูลูกเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพ่อเนี่ยจะต้องออกไปทำงาน เนี่ยจะต้องหาริสกีประจำชีพมาเลี้ยง ดูลูกและแม่ แต่แม่เนี่ยเป็นบุคคลที่ดูแลเลี้ยงดูเรามาตลอดเวลานะครับไม่เคยขาดสายนะครับ เมื่อเราร้องทีใดแม่ก็จะเดินมาหาเรามาปลอบเรานะครับนี่ก็คือบุคคลที่เป็นแม่นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับได้มีชายคนหนึ่งเนี่ย ไปทำฮัจญ์นะครับพร้อมกับแม่ของท่าน และแม่ของท่านเนี่ยก็ชราแล้ว ชายคนนี้เนี่ยก็ได้อุ้มแม่ของท่านมาตั้งบนไหล่และท่านก็ทำไหล่สูงๆนะครับเพื่อที่จะให้แม่เนี่ยนั่งสบายๆหลังจากนั้นท่านก็ได้พาแม่เนี่ยเวียนรอบกะบะห์ จนครบจำนวนที่กำหนดนะครับ และท่านก็ได้เห็นอับดุลลอฮ์บินอับบาส ซึ่งอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้เดินไปหาท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส และถามว่า ฉันเหนื่อยมากวันนี้ ฉันแบกแม่ของฉันเพื่อรอบกะบะห์ ตามจำนวนที่กำหนด ฉันสามารถที่จะทดแทนบุญคุณที่ แม่ของฉันเนี่ยเลี้ยงดูฉันตั้งแต่เด็กได้ไหม ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ย ได้ตอบแบบสั้นๆนะครับว่า แค่วันที่แม่ของท่านเนี่ยแบ่งท่านออกมาจากท้องของมารดาเนี่ยมันก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาทดแทนบุญคุณตรงนี้ได้แล้ว ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยหากเราทำดีกับพ่อแม่ทั้งชีวิตเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณตรงนี้ได้ แสดงว่าชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยเราจะต้องดูแลแม่ จะต้องดูแลพ่อ จะต้องดูแลพ่อแม่ ทั้งชีวิตของเรานะครับ เพราะหนทางเดียว ที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจก็คือการดูแลพ่อแม่ และการดูแลพ่อแม่เป็นหนทางที่ดีและเป็นหนทางที่ดีที่สุดด้วย และเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดด้วย และเป็นหนทางที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอใจด้วยนะครับ ดังหะดีษของท่านนบี ดังมีชายคนหนึ่งเนี่ยในหะดีษนะครับได้มีชายคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่มีแม่ชราแล้ว และท่านนบีเนี่ยก็ได้ประกาศเพื่อที่จะให้สาวกของท่านทั้งหมดเนี่ยออกสงครามฟีซาบิลิลละห์ ออกต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและชายคนนี้เนี่ยก็มีแม่ที่ชรานะครับชายคนนี้ยอมทิ้งแม่ของท่านไว้ที่บ้าน และก็ได้เดินไปหาท่านนบีเพื่อที่จะออกสงครามกับท่านนบี ปรากฏว่าท่านนบีถามว่า ท่านมีแม่ไหม เขาตอบว่านะอามมีครับ ท่านนบีบอกว่าจงกลับไปดูแลแม่ของท่าน และท่านนบีได้กล่าวว่าอัซซะมาฟะอินนัลญันนะตะตะฮตะอักดามิฮา เจ้าจงกลับไปหาแม่ของท่าน ฟะอินนัลญันนะตะตะฮตะอักดามิฮาเพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดานะครับ ที่ท่านนบี ได้กล่าวเช่นนี้ ก็อันเนื่องมาจากว่า ชายคนนี้เนี่ย ที่บ้านของท่านไม่มีใครดูแลแม่แล้ว นอกจากท่านเพียงคนเดียว แต่ถ้าหากท่านออกรบว่าต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์และท่านก็ได้ตาย และแม่ก็จะอยู่เพียงลำพังไม่มีใครดูแล ท่านนบีก็ให้ท่านคนนี้เนี่ย ชายคนนี้เนี่ยกลับไปดูแลแม่ของท่าน โดยที่ไม่ต้องออกสงครามนะครับเพราะท่านนบีเนี่ยให้ความสำคัญแก่ แม่เป็นหลักนะครับ มีหะดีษหนึ่งนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะฮัรรมะอะลัยกุมอุกูกุลอุมมะฮาตรอวาฮุลบุคอรี ท่านนบีได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะฮัรรมะอะลัยกุมแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงห้ามสู่เจ้าทั้งหลายนั้น อุกูกุลอุมมะฮาต ในการที่จะฝ่าฝืนไม่กตัญญูต่อพ่อแม่นะครับ ไม่กตัญญูต่อแม่นะครับและพ่อก็สำคัญนะครับ พ่อเนี่ย สำคัญแต่รองมาจากแม่นะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นประวัติซอฮาบะห์หรือเป็นประวัติของตาบีอีน หรือประวัติของคนดีๆอะไรนะครับแต่เป็นประวัติโดยทั่วไปนะครับ ก็คือ มีชายคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสวนแห่งหนึ่งกับพ่อสองคนนะครับ ซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็ดูแลพ่อพ่อของท่านก็เป็นบุคคลที่แก่ชรามากแล้วนะครับ และพ่อเนี่ย ได้ถามลูกว่า มีนกมาเกาะอยู่ที่ไม้ตัวหนึ่งและพ่อได้ถามว่า ลูกนั่นนกอะไร และลูกก็ได้ตอบว่าอีกาพ่ออีกา และพ่อก็ได้ถามครั้งที่สองว่าลูก นั่นนกอะไร และลูกก็ตอบว่าอีกาพ่ออีกา และผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่ง พ่อก็ได้ถามลูกอีกว่า ลูก นั่นนกอะไรนกตัวเดิมนี่แหละครับพ่อได้ถามเป็นครั้งที่สาม และลูกก็ได้ตอบว่าอีกาพ่ออีกา และหลังจากนั้นผ่านไประยะสักระยะเวลาหนึ่งพ่อก็ได้ถาม นกตัวเดิมนั่นเลยครับว่าลูกนั้นนกอะไร ตอนนี้เนี่ย ลูกโกรธมาก ลูกก็ กล่าวแก่พ่อด้วยว่าพ่อไม่รู้หรือว่านี่ไง อีกาลูกได้กล่าวแก่พ่อ4 ครั้งแล้ว ทำไมพ่อถึงไม่จำ นี่ก็คือลูก ได้กล่าวแก่พ่อแบบนี้เนี่ยนะครับตวาดใส่พ่อ หลังจากนั้นทำให้พ่อเนี่ยน้ำตาไหลนะครับ และพ่อก็ได้หยิบหนังสือมาเล่มหนึ่ง และได้เปิดให้ลูกอ่าน เมื่อวันที่นี้ เมื่อ30 ปีที่แล้วตอนที่ลูกยังเป็นเด็กเนี่ย ลูกเนี่ยได้ถามพ่อว่า พ่อนั่นนกอะไร พ่อตอบ23 ครั้งโดยที่พ่อเนี่ยไม่เบื่อในการที่จะตอบแก่ลูกเลย นี่ก็คือคนเป็นพ่อ มีความรักมากขนาดไหนที่มีต่อลูก แต่ทำไมลูกเมื่อโตขึ้นมา พ่อถามแค่4 ครั้ง ทำไมถึงต้องพูด ด้วยคำที่ไม่พอใจตวาดใส่พ่อ ทำให้ลูกคนนี้เนี่ย ร้องไห้เสียใจ ได้ขอโทษต่อพ่อนะครับ ดังมีอายะหนึ่งนะครับ ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะอ์บุดูอิลลาอียะฮ์ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะอิมมายับลุกันนะอินดะกัลกิบรอะฮัดุฮุมาเอากิลาฮุมา ฟะกุลละฮุมาอุฟฟิน ฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟินวะลาตันฮารฮุมาวะกุลละฮุมากอลันกะรีมา อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะอ์บุดูอิลลาอียะฮ์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวแก่สู่เจ้าทั้งหลายว่า ลาตะอ์บุดูอิลลาอียะฮ์ สู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้เคารพอิบาดะห์ต่อผู้ใดเลยอิลลาอียะห์เว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเพียงองค์เดียวเท่านั้น วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ และจงทำดีต่อบิดาและมารดาต่อพ่อและแม่ อิมมายับลุกันนะอินดะกัลกิบรอะฮัดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับ เมื่อผู้ใดก็ตามในทั้งสองคนเนี่ยก็คือพ่อหรือแม่เนี่ย ได้แก่ลงได้บรรลุถึงวัยชราเนี่ยฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟินดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายก็อย่าได้ กล่าวแก่พ่อแม่ทั้งสองว่าอุฟ อุฟเนี่ยมันเป็นคำภาษาอาหรับนะครับ ถ้าหากมันเป็นภาษาไทยก็คือประมาณ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน วะลาตันฮารฮุมาวะกุลละฮุมา กอลันกะรีมา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าและสู่เจ้าทั้งหลายก็อย่าได้ตะคอกใส่อย่าได้เข็นขู่แก่ท่านทั้งสอง วะกุลละฮุมากอลันกะรีมา และจงใช้คำพูดที่ดีแก่ท่านทั้งสอง จงพูดด้วยกับถ้อยคำที่ดีสุภาพเรียบร้อย อ่อนน้อมอ่อนโยนถ่อมตนต่อพ่อแม่นะครับ แต่ถ้าหากพ่อแม่ของเราใช้ให้เราทำบาป ใช้ให้เราชีริก ใช้ให้เราทำภาคีตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราสามารถปฏิเสธได้ แต่ เราจะต้องตอบด้วยความ อ่อนโยนนิ่มนวลแก่ท่านทั้งสองเพราะท่านทั้งสองเนี่ย เป็นบุคคลที่จะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ต่อให้แม่ของเราใช้ให้ทำความผิด ทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการ เราสามารถปฏิเสธได้แต่เราจะต้อง พูดด้วยความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ อย่าได้พูดเสียงดังกับท่านทั้งสองนะครับ มีชาวซาลัฟท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งชาวซาลัฟท่านนี้เนี่ย เขาเนี่ยกำลังสอน ลูกศิษย์ของท่านสอนกอลอัลลอฮ์กอลรอซูลสอนกุรอานและหะดีษนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย แม่ของท่าน ที่อยู่หลังบ้านเนี่ยได้เรียกลูกให้ไปให้อาหารไก่ ปรากฏว่าอาจารย์ท่านนี้ที่สอนกอลอัลลอฮ์กอลรอซูลเนี่ยยอมปิดหนังสือยอมปิดกิตาบ และหลังจากนั้นก็ไปให้อาหารไก่ ทำให้สานุศิษย์หรือบรรดาลูกศิษย์ของท่านเนี่ยตกใจมาก และหลังจากที่ อาจารย์คนนี้ให้อาหารไก่เสร็จแล้วก็กลับมาสอนต่อลูกศิษย์ก็ได้ถามว่า อาจารย์ครับ การให้อาหารไก่มันสำคัญ กันนั้นหรือ สำคัญมากแบบนั้นเลยเหรอ และอาจารย์บอกว่าการให้อาหารไก่เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กเล็กมาก แต่ที่เป็นเรื่องใหญ่ ก็อันเนื่องมาจากมันออกมาจากปากแม่ของฉัน นี่ก็คือ แบบอย่าง ของชนชาวซาลัฟนะครับ ที่เขาเนี่ยดูแลแม่ ทั้งชีวิต ต่อให้เขาสอนกุรอานและหะดีษ แต่ถ้าหากแม่ใช้อะไรเขาก็จะไปทำก่อนนะครับ และถ้าหากลองย้อนมาดูคนยุคปัจจุบันแหละครับ เมื่อแม่ใช้ให้ทำอะไรเนี่ย แม่แป๊บหนึ่ง เล่นเกมแป๊บตีปอมแป๊บโดดร่มแป๊บนี่ก็คือคนในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าคนในยุคก่อนล่ะครับเราสามารถเอามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราได้เลยนะครับ เมื่อแม่เรียกเนี่ยเราจะต้องทำเลยนะครับ เราจะต้องทำตอนนี้เลย อย่าได้ขัดคำสั่งต่อพ่อแม่แม้แต่คำเดียวนะครับถ้าพ่อแม่ใช้ทำสิ่งที่ ดีนะครับสิ่งที่ถูกต่อหลักการไม่ผิดต่อหลักการก็ขอให้เราเนี่ยทำตอนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากสิ่งใดที่แม่สั่งใช้ให้กระทำบาปเนี่ย ให้เราฝ่าฝืนได้แต่เราต้องใช้คำพูดที่ อ่อนโยนนิ่มนวลมีอีกหะดีษหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เห็นเด็กสองคนและแม่อีกคนหนึ่งก็รวมทั้งหมดเป็น3คนนะครับ ท่านหญิงอาอิชะฮ์เนี่ยได้เดินผ่านนะครับและเห็นทั้ง3คนนี้เนี่ย หิวมาก ไม่มีอะไรกิน และท่านหญิงอาอิชะฮ์ก็ได้เอาอินทผลัมที่อยู่ในกระเป๋าของเธอ3เม็ดให้แก่นางนะครับหลังจากนั้นนางก็ได้ เอาอินทผลัม2เม็ดให้แก่ลูกทั้ง2คนและอีกลูกหนึ่งไว้ให้แก่ตัวเองกิน หลังจากนั้นปรากฏว่าหลังจากที่ให้ลูกทั้งสองคน แป๊บเดียว ลูกๆก็ปุ๊บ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 หมด หลังจากนั้นลูกทั้งสองคนก็ได้มองมาที่ ผู้ที่เป็นแม่นะครับโดยที่ผู้ที่เป็นแม่เนี่ยมีอินทผลัมเม็ดเดียวโดยที่แม่ยังไม่ได้กิน แม่ก็แบ่งเป็น2ซีก ให้แก่ลูกคนหนึ่งและก็อีกลูกคนหนึ่ง ทำให้ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ย กั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้ และท่านหญิงไอชะฮ์ก็ได้กลับไปหาท่านรอซูลและได้เล่าเรื่องราวนี้ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง และท่านนบีก็ได้บอกท่านหญิงไอชะฮ์ว่า ยาอาอิชะฮ์เอ๋ย นี่ก็คือความรักของแม่ที่มีต่อลูกไงล่ะ แม่เนี่ยรักลูกทั้งชีวิต รักลูกของเขา ทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่เราเนี่ยจะต้องดูแลแม่ ดูแลพ่อให้มากที่สุดนะครับถ้าพ่อแม่ของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ขอให้เราและท่านทั้งหลายเนี่ยดูแลแม่ ทั้งชีวิตของเรานะครับ ขอให้คุ้มนะครับให้กับการดูแลแม่ของเราเพราะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจในตัวของเรานะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากหะดีษหนึ่งอีกนะครับ ที่บันทึกโดยท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ซึ่งแปลเป็นความหมายนะครับมีอยู่คืนหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้นอน และท่านนบีได้ฝันว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสวนสวรรค์ และท่านนบีก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งอ่านกุรอานอยู่ในสวนสวรรค์ ท่านนบีก็ คิดว่าใครนะ ท่านนบีก็ งงนะครับว่าใครเสียงใครอยากรู้มากเลยว่าคนไหนคนใดที่อ่านกุรอานเพราะมากอยู่ในสวนสวรรค์ ปรากฏว่า คนที่อ่านกุรอานเนี่ย ก็คือท่านฮาริซาบินนุอ์มาน ท่านฮาริซาบินนุอ์มานเนี่ย เป็นบุคคลที่ เขาเนี่ยดูแลแม่ เขาเลี้ยงดูแม่ เขาไม่เคยละทิ้งแม่ ท่านนบีได้ยินเสียงเขาในสวนสวรรค์นะครับ นี่ก็คือข่าวคราวอันยิ่งใหญ่ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญ นี่ก็คือผลตอบแทนของผู้ที่กระทำดีต่อพ่อแม่นะครับ ผู้ที่ทำดีต่อพ่อแม่เนี่ย ผลตอบแทนหรือรางวัลเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะครับ นี่ก็คือการทำดีต่อพ่อแม่นะครับ ที่ผมได้พูดมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถ้าหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมพูดเป็นสิ่งที่ผิด ผมก็ต้องขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แต่ถ้าหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมได้พูด เป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ก็ขอให้เป็นฮิดายะห์ทางนำให้แก่ตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลพ่อแม่ของเราอย่างเต็มที่นะครับ เท่าที่เราเนี่ยมีความสามารถ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์